นี่นะตา
เอออีมานี่โดยเฉพาะ
อ๋อ ตั้ง
เลยไม่เห็นปากลูกอีกละ
ครับ อืมบางคนกลางวันกาลง
กัดมากันมันลูกอีกละทุกคนเลยแม่ก็มา
นั่นนะ
คือนั้น
บางขนาดกลางวันแรกๆกัน ขนาดคนมาเมื่อนี้ประจำอยู่แล้ววัน เห็นเหมือนตอนปลามชาตินี่ผมไม่ได้ก้าวตึงจริงไม่ได้ก้าวจริง
เออ ประมาณจริงเออเดี๋ยวตัดมามาด
ครับ ขนาดว่าปลา มามาวันนั้น ชีวิตเนี่ย จุดทูบเป็นครึ่งวัน ไม่เห็นตางั้นผมหนังตาพี่เจ้านัดกันเรานัดว่าปลานู่ใจไม่มาที่เออเลยไม่เห็นแต่ว่าก็วันวนอยู่นานสามชั่วโมงว่า
โอ้
รบคนไปปั่นนู่นเลยครับ
แล่เป็นแล่เป็นปลาปลาเม็ด
มาจ้าเลยกินนั่นมาทุกคนเลยละไอ้ละ
แปลกันบางบางทีพอเม็นเม็นจริงอะตาต่างก้าว
คืนก็ตกตกนักคืนนั้นนะคืนก็ตกนัก
ครับ
ถ้าพ้นแล้วก็
ขนาดพอพอนั้นรู้ปันรักรู้ก็ไม่เห็นโนต่างก้าว
ถ้าพ้นแล้วก็ยาวเลยนะ
ตอนต้นก็ยังไม่เห็นเป็นตามชาติเนี่ยนะ
เลยไม่ตันจนนะจนว่าเลยไม่ตันจนเลยเมื่อนี้ว่าเลยปามดังเป็น
นั่นเลย
ว่าถึงนี่
รอบปลารอบปลา
แต่ว่าเป็นต้นนี้ก็คือว่าป่าป่าบนเขาปิดไว้เลยใช่ไหม
มัน
ครับ
กลับเลยเลยนะ
แล้วนะไปมีแต่ปลานะต้มกับปีเจ้านั่นผมหนังตาตีตามันยันหนวดเลยปลานี่ไม่มาตี พอตัวว่า ตั้งแกว่า
ครับ
ห้าต่างก้าไม่พบมาวนอยู่แต้มเดี๋ยวโมงแล้ว นุก
ก็ปนไปปั้นที่ซ้ำนู่นว่าไม่จ่ายปนเนี่ย
ครับ
ว่าต่างนี่มัน ใจเล่นปาม ก็ไม่มากันสัก